ผมจะแก้รูบิก2ลูกภายในเวลาไม่กี่วินาที เพราะวิดีโอน่าจะสั้นจบ ผมจะแก้รูบิก3คูณ3ผมเริ่มเลย เพราะวิดีโอผมมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว เสร็จไปหนึ่งลูก
มอเตอร์มันแรงไม่พอดูดิ
ลูกนี้ คือลูก ตัดสิน การหยิบติดง่าย
นี่ดูคนดูตั้งเยอะเนี่ยดูทำอะไรก็ไม่รู้
เนี่ย
ถ่ายน่ารักน่ารักเออ
อืม
ดูคนดูกี่คนนะดูดิ คนเยอะเป็นหมื่นคนดูเป็นแสนนะเนี่ย
อืม
อบอ้าว
ไม่มีจุดหมายใดที่ไกลเกินไปมีแต่พาหนะคู่ใจที่พาคุณไปไม่ถึง
นี่ คันละ 1.3 ล้านแม่ สวยเนาะ
วันนี้เรานำเสนอพาหนะคู่ใจคันใหม่ที่จะพาคุณไปถึงที่
ลองดูลองดูเดี๋ยวเราจะกินยาไปนึงนี่
ก็ดูกันไปสิ
ก็จะดูเอาไปไหนแล้ว
เสร็จเรียบร้อยครับคุณครู โอ้ยมีอะไรก็ไม่รู้
ก็ไม่ได้ไปนอน
โอเค ผมจะเปิดเสียง
คันละ 1.3 ล้าน
ครั้งสุดท้ายนะฮะ
โช้คไฟฟ้า
อ่ะวิดีโอยังเดินอยู่ ครั้งสุดท้ายที่ผมจะบอกก็คือ
ความเร็วสูงสุด เท่าไหร่นะ
กูโรเกต
200 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ นี่ครับที่ตะโกนก็ผมก็ตะโกนนะครับ นี่เสร็จหมดแล้วนี่ เสร็จแล้วครับบ๊ายบาย